สี่โมงห้าสิบห้า
ระหว่าง ซี พี อาร์ เบื้องต้นยังไม่มีชีพจรตอบสนอง
ช่วยก่อน ปิดสเปรย์เอาข้างข้าง นะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนอื่นก็ได้ นะนะ เปลี่ยนแกเลย
ก็แจ้งเป็นลูกข่าวพีเอสเราลูกข่าวพีเอสจาก ออกมาแล้วลูกข่าว ลูกข่าวออกได้ ย้อนได้ย้อนได้ แต่แต่แต่เอา